เราบอกว่าเอาเสื้อเคยเอาเสื้อให้น้องใส่เนาะ
แม่น
เนาะซุมื้อนี้ยังใส่อยู่บ่
ใส่
ยังใส่อยู่เอา คุณนี่บอกบ่มีจ้ะ <laughs> สบีดาย
สบายดี
เจ้าซื้อหยัง
เสื้อหมวย
เสื้อโอนี่
3คำถามทายใจคนเป็นเอื้อยน้องกันตอบผิดถึกแป้งพร้อมบ่
พร้อม
เรียนเซิร์นข้างหลัง19บอกซื่อหมู่สนิทคนหนึ่งเจ้ามา
ปูนา
เรื่องที่เจ้าถึกอีพออีแม่จมให้ตลอดเรื่องหยัง
บ่เฮ็ดเวียกเฮือน
สิ่งแรกที่เจ้าได้ของไส้ต่อจากเอื้อย
บ่มี
โอเคมาเรียนเซิร์นคนงามมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
50
บอกซื่อหมู่สนิทของน้องเจ้ามาหนึ่งคน ห้ามส่งซิกเด็ดขาด
ปูนา
ถึกบ่
ถึก
เก่ง ถึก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 อีพออีแม่มักจมเรื่องอย่างให้เราตลอดเลย
โทรศัพท์
เฉลย
บ่แม่นเฮ็ดเวียกเฮือน
เครื่องของอหย่างที่ว่าเจ้าส่งต่อให้เราใส่เป็นอย่างแรกเลย
เสื้อผ้า
เฉลย
บ่มี
บ่มี เราบอกว่าเอาเสื้อเคยเอาเสื้อให้น้องใส่เนาะ
แม่น
เนาะซุมื้อนี้ยังใส่อยู่บ่
ใส่
ยังใส่อยู่เอา คุณนี่บอกบ่มีจ้ะ <laughs> โอเคไอ้สรุปเด้อตอบผิด2ถือข้อเดียวมีอย่างสิว่าน้ำเอ้ยบ่
บ่ต้องเอาไหลก็ได้
โอ้ ไป <laughs> ป้ายน้องจังไดคือถึงหนาอ้ายพร้อม <laughs> มีอย่างสิว่าน้ำน้องบ่
ในเดี่ยวก็ได้
เว้นกรรมเด้อมีจริงเด้อเฮ็ดหยังเขาไว้นะ <laughs> ไป <laughs> ปากัน2คนแต่เปื้อน3คน งงขนาด จังใดต้องขอขอบใจเนาะที่มามวนน้ำกันขอขอบใจ
ขอบใจ
สบีได้
สบายดี
บ๊ายบายหนังเรื่องแรกที่เบิ้งน้ำกัน
The House
เฉลยสบีได้
สบายดี
เจ้าซื้อหยัง
ซื้อพลอย
ซีเกม
3คำถามทายใจคนเป็นแฟนกันตอบผิดถึกแป้งพร้อมบ่
พร้อม
โอเคเลียนเซิร์นผู้ซ้ายไปทางหลัง19เด้อถ้าเธอรักฟังแล้วฉันจะหอมแก้มเธอหนังเรื่องแรกที่เบิงน้ำกัน
มือนี่เลย
เรื่องหยังเรื่องหยังเรื่อง
The House
แซดล่าสุดที่ล้มกันมือนี่
อยู่ใส่หรือเปล่า
โอเคอยู่ใส่
อยู่ใส่
วันหยุดเจ้าสองคนมักพากันไปเที่ยวบอลไหน
พักสันนี้แหละ
มั่นใจบอว่าแฟนสิตอบถือกี่เปอร์เซ็นต์
70
อีก30จงไว้เนาะ
จงไว้
<laughs> โอเคเรียนเซิร์น มาเตรียมหมายคำตอบมาค่ะผู้ชายไม่ใช่คงแขนได้ดี มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
90
โอ้หนังเรื่องแรกที่เบิ้งน้ำกัน
อ่า
The House.
เฉลย
ถึก
เอ้ ตบมือตบมือถึก แซดล่าสุดที่ล้มกันมื้อนี้
อยู่ไส
เฉลย ถึก วันหยุดเจ้ามักพากันไปเล่นบอลใด
บอนนี่แหละเซ็นเตอร์
ป้าถึกปะถึก เป็นคู่แรกเลยที่ถึกดีใจน้ำ ดีใจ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 ในฐานะที่เจ้าเป็นคู่แรกที่ตอบถึกเบิร์ด3ข้ออ้ายให้เจ้า2คนลงโทษอ้ายเลย ไม่รักฉันเลยเหรอมีอย่างสิเว้าน้ำอ้ายบ่
ขอให้โชคดี
สองครับ โอ้ย จังไหนเนาะต้องขอขอบใจที่ประมวลน้ำกันขอขอบใจ
ขอบใจ
สบีได้
สบายดี
บ๊ายบายแฟนคนปัจจุบันของเอื้อยเจ้าซื้ออีหยัง
ซื่อ
เฉลยสบีได้
สบายดี
เจ้าซื้อหยัง
ซื้อแพนเค้ก ซื้อป๊อปแป๊บ
3คำถามท้ายใจคนเป็นเอื้อยน้องกันตอบผิดถึกแป้งพร้อมบ่
พร้อม
โอเคเลนเซิร์นคนนอกไปทั้งหลังเด้อ19แฟนคนปัจจุบันของเจ้าซื้อหยัง
ยังบ่มี
ยังบ่มี
คุยอยู่
เรื่องที่เจ้าถึกอีพออีแม่จมให้ตลอดเลยคือเรื่องอีหยัง
พอได้ปะ
พอได้เปล่าเลย ของอย่างแรกที่เจ้าให้น้องไส้ต่อ
เครื่องนุ่งแบบเสื้อผ้า
มาเลนเซินอยู่ทางนี้ห้ามทรงซิกทรงสายตาเด้อมั่นใจว่าสิท้ายใจคนเอื้อยได้กี่เปอร์เซ็นต์
10%
10% แฟนคนปัจจุบันของเอื้อยเจ้าซื้ออีหยัง
ซื่อ
เฉลยแม่นบ่ผิด เรื่องที่อีพออีแม่จมให้เอื้อยเจ้าตลอดเลยคือเรื่องอีหยัง
เรื่องไปลิ้นกลางคืน
เฉลย
ผิด
ผิด ผิดจ้า เรื่องอย่างไปล้มกันเองเด้อแต่บอบอก <laughs> เอ้ยน้องกันอีหลีปะนี่สองข้อผิดสองข้อละ เครื่องของสิ่งแรกเลยอย่างแรกที่เจ้าได้ใส่ต่อจากเอื้อยเพิ่นเนี่ยเอื้อยเพิ่นให้อีหยังเจ้า เพิ่นบอกมาแล้วติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
น่าจะเกิบมั้ง
เกิบเฉลยอีหลา
ผิดเครื่องนุ่ง
เครื่องนุ่ง <laughs> เดี๋ยวให้สรุปไปเด้อ3คำถามตอบผิดหมดเลย แต่บอเป็นหยังการที่ตอบผิดเฮาสิได้ใส่ใจกันหลายๆฮักกันหลายๆโอเคบ่ เตรียมโตรับบทลงโทษแล้วบ่ โอเคมามีอย่างสิเว้าน้ำเอื้อยบ่
จื่อไว้
จื่อไว้ไป โอ้โห กรรมใดใครก่อ <laughs> จะมาอยู่คนเดียว มีอย่างสิเว้าน้ำน้องบ่
บ่ฮักกันแล้วอะ
ไป โอเคโอเคอุ้ย เฮ็ดกันแหงแท้ ตั้งแต่ต้องขอขอบใจเนาะที่มามวนน้ำกันขอขอบใจ
โอ้ยขอบใจ
สบีได้
สบายดี
บ๊ายบาย